สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดให้ท่านผู้ชมรับชมกันอีกเช่นเคยนะฮะก็มาดูพร้อมๆกันแล้วช่วยกันตัดสินนะฮะว่าตัวอย่างนี้ทำออกมาได้ดีไหมนะครับกับ Triple Threat เป็นตัวอย่างหนังแอคชั่นเรื่องใหม่นะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นการรวมสามนักแสดงนำของเอเชียที่แบบดังๆมารวมตัวกันในเรื่องเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาพนมยีรัมนะฮะของบ้านเราอีโกอูไว้นะฮะนักแสดงจากอินโดนีเซียแล้วก็ไทเกิลเชนนะฮะนักแสดงจากชาวจีนนะฮะก็น่าจะเป็นหนังแอคชั่นที่แบบว่าจัดเต็มในเรื่องฉากแอคชั่นคิวบูอะไรอย่างนี้นะฮะดูจากชื่อนักแสดงแล้วแม่งต้องสู้กันเยอะแน่ๆเลยยังไงก็ต้องไปลองดูตัวอย่างก่อนเนาะก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไป รีแอ็คชั่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet มาให้ผมในวันนี้คุณปวิชานิชาพัทรธนกรสามสิบบาทนะฮะและก็คุณนิตินายนะฮะเข็มจลัดเก้าบาทนะฮะน่าจะอ่านแบบนี้ใครสนใจที่จะ donate ก็มีรายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ช้างกูอยู่ไหนมาถึงมีช้างเลย อ้าว อ้าวซัดกันเองแล้ววะ จำกูได้ไหม นี่ถีบยอดอกซะเลยจำได้เว้ย <laughs> เอ้าฝรั่งก็มีเหรอเนี่ยนักแสดง เฮ้ยจีจ้าป่ะน่ะ
We find them,
ใช่จีจ้าเปล่า
we kill them, no messing
หามันให้เจอแล้วฆ่ามันให้ได้ นี่สลับขาเตะ โอ้มีฝรั่งด้วยนะฮะไม่ได้มีแต่เอเชีย โอ้โหโทนี่จาอีโบ ไทเกอร์เชนสกอตเออร์คินไมเคิลใจไว้ไมเชฟโอ้ยอ่านไม่ทันละไอ้เหี้ยจีจ้าจีจ้ามีจีจ้าจริง นี่เต็มข้อ นี่ ตอกส้นซะเลยพี่นี่องค์บากด้วยท่านี้นี่ พี่จาเราก็ใช้ท่าเดิมๆนะเนี่ย โอ้โหเดินสามคนเรียงกันแบบนี้ขนลุกโอ้โหสองพันสิบแปดเลยเหรอ อ๋อจบแล้วฮะเป็นตัวอย่างที่สั้นนะเนี่ยก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ รีแอ็คชั่น Triple Threat นะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างหนังที่แบบสั้นนิดๆหน่อยๆเองนะฮะก็น่าจะเป็นแค่ตัวแรกด้วยนะฮะถึงสั้นขนาดนี้นะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหจับนักแสดงสามคนมารวมกันได้ยังไงน่าจะเป็นการแข่งคิวบู๊กันนะฮะระหว่างสามคนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะดูจริงๆแล้วเนี่ยสามคนนี้ใครจะเด่นกว่าใครนะฮะอย่างเราก็เชียร์ให้จาพนมเราเนี่ยเด่นที่สุดใช่ไหมอย่างคนที่ดูของอินโดหรือจีนเนี่ยก็จะเชียร์นักแสดงของประเทศเขาอะเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเด่นกว่าใครนะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยตอนแรกมาเจอกันเนี่ยสามคนนี้น่าจะเป็นศัตรูกันก่อนเว้ยก่อนที่จะมาร่วมมือกันในภายภาคหลังนะฮะสำหรับหนังนะถ้าให้เดานะหนังน่าจะเป็นแนวแอคชั่นที่แบบใช้ศิลปะการต่อสู้ของตัวเองที่ถนัดอะไรเงี้ยมาโชว์กันนะฮะอย่างของเราคนไทยก็พี่จาก็ใช้มวยไทยไทเกอร์เชนก็ใช้มวยจีนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าให้คะแนนนะสำหรับผมนะตัวอย่างนี้ก็น่าดูนะแค่เห็นนักแสดงก็ตื่นเต้นแล้วแต่ไม่รู้เลยว่าเนื้อหาของหนังเนี่ยเกี่ยวกับอะไรวะแม่งแทบไม่รู้เรื่องเลยโชว์แต่ฉากแอคชั่นนะฮะเหมือนใครชอบฉากแอคชั่นก็ไปดูอะไรเงี้ยให้สามแล้วกันนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้เพราะว่านักแสดงเนี่ยน่าตื่นเต้นอยู่นะมีแต่คิวบูเก่งๆทั้งนั้นเลยก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้รู้สึกยังไง เกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะชอบไหมอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่กับการ รีแอ็คชั่นหนังเรื่องหน้าแล้วกันสวัสดีครับ